วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้มาพบกับเจ้าของสวนข้าวโพดนะครับนำมาฉีดข้าวโพดว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปพบกับความจริง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ มองกล้องทางด้านนู้นครับ
ผมชื่อทินตาบุรีครับ
ครับนี่บ้านอะไรครับ
ที่บ้านในซอยห้านายาวครับ บ้านบ้านสับครก
อ่าตำบลนายาว
ครับผม
อำเภอ
อำเภอพระบาทครับ
จังหวัด
จังหวัดสระบุรีครับ
ครับแล้วก็เป็นศูนย์จำหน่ายศูนย์ตำบลเนาะ
ครับผม
ของตำบลนายาวใช่ไหม
ครับครับผม
อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตอ่าอำเภอพระพุทธบาทนี่ก็สั่งซื้อได้ที่คุณเนาะ
ครับผม
นะฮะอย่างไรก็ดีตอนนี้นำมาใช้เกี่ยวกับข้าวโพด
ครับเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับผักไอ้สวนครัวครับ
ครับ ข้าวโพดนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วครับ
สี่รอบครับ
สี่รอบนะสี่รอบก็สี่ครั้ง
ครับผม
ครั้งหนึ่งนี่อันนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
สี่สี่ไร่ครับ
สี่ไร่นี่หมดอ่าเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราวันนี้หมดไปกี่แคปซูลฮะต่อครั้งเฉพาะข้าวโพดนะ
ผมเที่ยวแรก
ครับ
สามเที่ยวสองหมดประมาณเที่ยวเที่ยวละสี่เม็ด
ก็สรุปว่าเที่ยวละสี่ร้อยบาท
ครับผม
เที่ยวละสี่ร้อยบาทนี่ฉีดไปกี่รอบครับ
สี่รอบครับ
สี่รอบนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะเที่ยวละสี่ร้อยบาทก็เท่ากับพันหก
ครับผม
พันหกร้อยบาทนะครับแล้วดูความสมบูรณ์นะครับแล้วตั้งแต่พูดถึงว่าตอนนี้เราใช้เพชรเขียวฉีดอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดอะไรเราใช้ร่วมกันไหม
ปุ๋ยเม็ดไม่ได้ใช้ครับ ใช้กับผัก
ส่วนอ่าส่วนส่วนน้อยเนาะ
ครับผม
แต่ธรรมดาของเราเนี่ยเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีได้
ครับ
นะครับนะก็ของเรานี่ใช้ร่วมกันไม่เป็นไรนะครับดูความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะดูนะฮะดูอันนี้มันจะโตได้อีกใช่ไหมพี่
เดี๋ยวจะใหญ่ขึ้นอีกครับ
เดี๋ยวมันจะใหญ่ได้อีกเนาะ
ครับผม
นะครับดูฮะดูดูดูฝักสมบูรณ์มากอันนี้มันถี่เกินป่ะ
มันจะที่หนา
มันจะถี่เกินไปนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับนะฮะดูความสมบูรณ์นะครับนะฮะดูดูมันจะออกเสมอกันเลยนะฮะแล้วพูดถึงว่าตั้งแต่ปลูกข้าวโพดมาเนี่ยใช้ปุ๋ยทุกยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเคยออกมาอย่างที่เคยใช้เพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราหรือเปล่าครับ
มันด้านนอกมันจะดูดีแต่
ครับ
ถ้าด้านในแล้วมันจะสู้ที่เราใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าการที่ว่าเราปลูกหนาแล้วมันไม่เสมอ
ครับ ครับ มันไม่เสมอกันนะ
ครับผมนี่ผมสังเกตดูผมรดน้ำตลอดนี่
ครับ ครับ
มันจะเสมอ
ครับเสมอกันหมดเลย
ครับผมฝักมันจะไล่เสมอแบบนี้ครับ
ครับ
มันจะหนาถึงหนาได้ก็จะเสมอดีครับดี
ครับเดี๋ยวขอดูเม็ดหน่อยได้ไหม
ผมว่าดี เอาได้ครับ
ตอนนี้มันยังใหญ่อีกเนาะ
ครับยังยังจะใหญ่
นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับรู้สึกว่าไอ้ข้าวโพดเนี่ยเอ่อมันจะมันจะใหญ่อีกนะครับอันนี้เราอีกประมาณกี่เดือนครับที่ที่จะได้กำหนดกำหนดหักเนี่ย
ครับจะ
นี่เป็นข้าวโพดแป้งใช่ไหม
ครับผมก็จะสิ้นเดือน
ประมาณสิ้นเดือนเนาะ
ครับผม
อันนี้มันจะโตอีก
โอ้ย
โตอีกใหญ่อีกนะครับแล้วก็ดูความสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมโหแน่นมากเลยนะ
ครับ
แน่นมากเลยครับท่านผู้ชมนะดูฮะ ดูความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะฮะดูความสมบูรณ์ของข้าวโพดนะฮะดู ดูนะครับ แน่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับนะนี่อันนี้ยังโตอีก
โตอีกครับใหญ่ยังใหญ่อีก
โตอีก อันนี้คือว่าไปเผาได้เนาะแต่นี่เป็นข้าวโพดแป้ง
ได้ครับ ครับผม
ที่เขาไปทำเกี่ยวกับอาหารสัตว์
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็นี่ประมาณ สี่ไร่ สี่ไร่ลงทุนเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราหมดไปประมาณสิบหกแคปซูล
ครับผม
สิบหกแคปซูลก็เท่ากับพันหกนะครับประหยัดมากเลยทีเดียวคาดว่าข้าวโพดสี่ไร่ของของคุณเนี่ยประเมินดูว่าเวลาเราหักหักแล้วจะได้ประมาณกี่ตันครับ
ผมก็ยังไม่เคยทำสักทีเพิ่งมาเริ่มทำ
เพิ่งเริ่มทำครั้งแรก
ครับผมผมก็ยัง
กะกะกะประมาณกะประมาณเล่นๆน่ะไร่ละประมาณเท่าไหร่ครับ
คงจะได้แล้วได้ร้อยถัง
ร้อยถัง
ครับผม
ร้อยถังนี่ก็โอเคนะ
ครับผม
ร้อยถังร้อยถังนี่ก็ไร่ละตัน
ดูมันก็ ครับผมแน่น
ไร่ละหนึ่งตันก็สี่ไร่สี่ไร่ก็สี่ตัน
ครับผม
ตอนนี้ตันราคาข้าวโพดตามท้องตลาดทั่วไปตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันก็อยู่ร้อยห้าบาทร้อยสิบบาท
ร้อยห้าบาทสิบบาทเนาะ
ครับผม
ก็โอเคเนาะลงทุนแค่ลงทุนเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราเนี่ยอาหารเสริมพืชเนี่ยแค่พันหกเท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับอย่างไรก็ดีก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุณช่วยแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็คุณก็เป็นหัวหน้าศูนย์ตำบลนายาวด้วย
ครับผม
ช่วยแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าใช้เพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราแล้วใช้แล้วเป็นอย่างไรประทับใจอย่างไรครับ
ก็ใช้แคปซูลเพชรเขียวนาโนของเรานี้ก็ การดูแล้วก็ได้ผลดีครับ
ครับ
งามดีก็มันเสมอดีครับฝักเสมอดี
ครับ
มันดีกว่าเราไม่ได้ใช้เราใช้ปุ๋ยปกติธรรมดาที่ฝักมันก็ข้างในมันแน่นกับฝักจะไม่สวยจะไม่เสมอ
ครับ ครับ แล้วก็ต้นทุน
ต้นทุนก็จะต่ำมากครับ
ตามกว่า
ครับต่ำ
ตามกว่าตามท้องตลาดที่เราเคยใช้
ครับจะต่ำกว่าเยอะครับ
ตามเรามากๆเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะอย่างไรก็ดีก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในเขตตำบลนายาวตำบลอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ครับผม
ก็ติดต่อได้ที่คุณอะไรครับ
ปินตาบุรีครับ
อ่าอยู่ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านทับเอซอยห้าทับครกครับ
อันนี้หมู่ที่เท่าไหร่ฮะ
หมู่ที่สองนายาว
ครับพอออกรายการไปทางหน้าจอทีวีคนแถวนี้รู้จักคุณอย่างนั้นเนาะ
รู้จักครับ
เพราะว่าไปประชุมนี่เขาจะคุ้นเคยกับหน้าตา
ครับผม
นะครับอย่างไรก็ดีสำหรับวันนี้ทีมงานเพชรประการพารวยก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผม
ที่ให้เกียรติความรู้ผมก็จะนำสิ่งดีๆอย่างเงี้ยนำเสนอให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่
ครับผม
บางท่านเนี่ยใช้ต้นทุนในราคาสูง
ครับ
แต่ผลผลิตมันต่ำแต่พอใช้อาหารเสริมพืชเพชรเขียวนาโนแคปซูลของเราเนี่ยนะฮะต้นทุนมันต่ำแต่ผลผลิตมันเพิ่มอย่างเงี้ยฮะที่เห็นเห็นเนี่ยฮะได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ให้เกียรติติดตามชมรายการเพชรประการพารวยมาตลอดก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สั่งสินค้าของเราไปใช้นะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนมานะครับดีมากเลยทีเดียวก็ขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ครับผม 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 ครับ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผมเพชรประการขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอด สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะบอกได้เลยว่าอยากรวยยี่รีบหยิบโทรศัพท์โทรเข้ามาทางรายการของเราเลยนะครับยินดีส่งฟรีทั่วประเทศเลยทีเดียว นะครับอ่าบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะ